มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของฝั่งกัมพูชากันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งหากใครนะคะได้ติดตามนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวนี้นะคะชาวกัมพูชาเองค่ะก็มักจะนิยมนะคะใส่ชุดไทยพร้อมกับมีสบายอีกด้วยแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะงานนี้เนี่ยก็คงจะโดนทัวร์ลงกันไม่น้อยเลยละค่ะเมื่อล่าสุดนะคะทางด้านของเขมรเนี่ยก็เอาอีกแล้วละค่ะคุณผู้ชมพยายามสร้างเอกลักษณ์การห่มสบายที่แตกต่างอีกแล้วแต่แบบนี้เนี่ยมันห่มสบายแบบไหนล่ะคะคุณผู้ชมคะแบบที่ชาวไทยเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมได้มีการโพสต์ข้อความนะคะผ่านทางกลุ่ม Amazing World Culture Club นั่นเองบอกว่าเมื่อป้าอยากห่มสบายพยายามเหลือเกินในการสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่างแต่มีที่ไหนใครเขาใส่สบายแล้วให้ชายหน้าสบายโยมาข้างหน้ามากขนาดนั้นน่ะการเคลมวัฒนธรรมของชาติอื่นเนี่ยควรศึกษาให้ดีเสียก่อนผลสุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวตลกนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมและงานนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวกัมพูชาท่านนี้เนี่ยใส่สบายแบบใดทำไมถึงมีความแตกต่างสร้างเอกลักษณ์ได้แบบนี้ล่ะคะคุณผู้ชมดูสิคะทางด้านของชายสบายนะคะก็ได้มีการเอาออกมาไว้ด้านหน้าแต่เอาออกมาไว้แบบนี้แล้วเนี่ยมันยาวไปไหมล่ะคะสาวซึ่งดูจากชุดแล้วเนี่ยมันก็แปลกใหม่อยู่หรอกค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่ามันแปลกใหม่เกินไปไหมแปลกใหม่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแปลกแบบงงๆงานนี้เนี่ยเรามาดูกันที่คอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ว่าอย่างไรกันบ้างบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่มีหลักให้ยึดหาความเป็นตัวเองไม่เจอกำลังหลงทางจะไปทางไหนดีบางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่าอย่าไปสอนมันอัตลักษณ์กับอัปลักษณ์เขมรแยกคำนี้ออกไหมฮือไม่ใช่ชุดประจำชาติตัวเองก็จะใส่ผิดแบบนี้แหละเขมรทำให้สบายและชุดไทยดูแย่มันมีแบบพันรอบคอด้วยนะเหม็นแบบอีกข้างผูกกับคือซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการคอมเมนต์ละค่ะบอกว่ามาถูกทางแล้วจ้าทำต่อไปนั่นชายพกหรือผ้าม่านหลุยคะซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการคอมเมนต์อีกค่ะว่าเมนไม่ถ่ายชุดไทยแบบเต็มยศแล้วว่ายน้ำข้ามคลองบ้างหรอจะอลังการมากเลยนะตั้งใจจะโชว์ลายสบายไงแต่กลายเป็นโชว์จุดๆๆมีความมโนและเอาไว้ถ่ายอวดเสียมเท่านั้นชีวิตจริงเนี่ยใครเขาใส่แบบนี้กันเดินยังไม่พ้นบันไดบ้านเลยเหยียบชายผ้าตกลงมาคอหักตุยคงคิดว่าสวยเขมรโบราณตะกี้และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนั่นเองนะคะหลังจากที่ได้เห็นการแต่งกายแบบใหม่แบบสับของชาวกัมพูชานั่นเองซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์แบบใหม่ที่แปลกหูแปลกตากันจริงๆแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ยนะคะงานนี้เนี่ยก็คงจะดูไม่เหมาะไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะแบบนี้เนี่ยมันยาวเกินไปไหมล่ะคะสาว